กิเลสเครื่องเศร้าหมอง เร่าร้อน จะเกิดขึ้นเฉพาะในอกุศลจิตเท่านั้น คืออกุศลจิตสิบสองแบบ มีโลภมูลจิตแปด โทสะมูลจิตสอง และโมหะมูลจิตสอง การละกิเลสด้วยความเพียรชอบ หรือสัมมาวายามะ หรือสัมมัปปทานสี่ เนื่องจากธรรมชาติของจิตจะรับรู้อารมณ์ได้เพียงขณะจิตละอารมณ์เดียวเท่านั้น ถ้าจิตรับรู้อารมณ์ที่เป็นกุศล ก็จะเกิดกุศลจิต เช่น มหากุศลจิตแปด มหคตกุศลจิตเก้า